อยู่กับผมน้ำไทยแล้วก็
เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมน้ำไทยแล้วก็ GAME TV นะครับ
วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับผมผมไม่ได้ cast เกมนะวันนี้ผมแค่มาเล่นช่วยๆกันหน่อยนะครับผมเย่ นั่นแหละก็มาช่วย cast นะครับ อย่างแรกคือตัดไม้ครับเอาชีวิตรอด
ครับนี่คือ part ที่หนึ่งนะจะมี part ที่สอง part ที่สามไปถึง part ที่เท่าไหร่ดีครับ
เอา part ที่ยี่สิบกว่าๆก็แล้วกันนะครับ
นะครับ
อย่างแรกเลยตัดไม้ตัดไม้ ก่อนที่มันจะมืด ผมใช้คุณไม่ได้ใช้ mod อะไรเลย แต่ผมใช้ mod ไงครับ อันนี้เป็นโทรศัพท์ผมเป็นไอ้นี่มีคนส่ง mod แสงเงามาให้ไงเออ
อยากได้มั่งอ่ะ
อยากได้เดี๋ยวส่งไปทางไลน์ให้โอเค
โอเคครับ
โอเคครับของก่อน
คุณครับเลยเดี๋ยวคุณทำเดี๋ยวคุณทำอะไรเองเดี๋ยวผมเป็นคนรับจ้างเองดีกว่า
ไม่ต้องอ่ะช่วยกันนี่แหละช่วยกันช่วยกัน
ไม่เอาไม่เอาผมไม่ผมแต่ แล้วเอาของออกยังไงอ่ะ
เอาของออกเหรอครับ อยากได้เปล่า เอาขวานดิ
ไม่อ่ะ
ใช้ขวานใช้ใช้ขวานดิครับ มันจะดี ใช้ขวานใช้มันจะนี่ตัดง่าย
อ่ะเอาไม้ไปเอาไม้ออกยังไงครับ กดนี่แล้วกดอะไรอ่ะ
เอาทำไมครับ จะเอาไม้ผมออกทำไมครับ
ผมจะเอาไม้ไปให้คุณนะครับ
เอาให้ทำไมล่ะครับ โอเคเรียบร้อยจึ๊บ
อ่ะคุณไปเอาเลยครับ
แล้วเอาให้ผมทำไมเนี่ย
คุณก็ได้ทำอะไรเองครับ เดี๋ยวคุณสร้างบ้านด้วยนะครับผมขี้เกียจสร้าง
คุณคุณ เนี่ยถามหน่อย
เป็นครับ แต่แต่ไม่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ค่อยชอบเล่นในโทรศัพท์ผมชอบเล่นในคอมมากกว่า
แค่แต่ อืมเอามาเอาเอาไอ้นี่มาเอาขวานไปเอา
ไหนครับ
ไอ้นี่มองมองที่พื้นมองที่พื้นเดี๋ยวโยนของก่อน อันเนี้ย
เอาคุณเอาขวานไปครับเอ้ยคุณเอาไม้ไปเอาไม้ไปอ่ะ
เอาไป เฮ้ยไม่ อ๋อโอเค
อย่ารู้อะไรมากเยอะเลย
อือหือ จบป่ะเดี๋ยวผมขุดดินแป๊บ อย่างแรกเลยคือเลียนแบบพวกนัก cast เกมทุกๆคนก็คือขุดดิน
เล่นแบบ
ก็ต้องเลียนแบบ
คุณไปหาขนแกะดีครับ
เดี๋ยวผมไว้นี่หาเอาหา
โอเค
ทำไมมืดจังวะ โหมืดมากเลย
ผมตัดไม้ไวนะครับ
โคตรไวเลยก็ผมก็ผมใช้ก็คุณใช้ก็คุณเอา
เดี๋ยวเราจะ ละกี่นาทีดีครับ
อืมใช่เอ่อเอา part ละแค่สี่นาทีก็พอครับ
ครับ
กี่นาทีเนี่ยสองสองนาทีกว่าละ
เอาไปเอาไม้ไปเอาไม้ไปครับสองนาทีแล้ว
โอเคครับ อืมขอบคุณครับ
ไปครับ
ทำให้บ้านมันใหญ่ขึ้นลองสร้างบ้าน โอเคเจอหินละ
เอาแต่
อืม
ผมจะตัดจนกว่าไม้เครื่องไม้นี่พังดีกว่า
โอเคครับผมนี่เป็นคนที่เล่นอะไรไวมากเลยเนี่ยได้ pickaxe กันเนี่ยจนเจอหินแล้วเนี่ย
แล้วแต่คุณเลยครับ ผมเป็นคนตัดไม้คนเดียว เฮ้ยใจร้ายจังอ้าวคุณอยู่ไหนครับ
อ้าว อยู่ในดินครับอยู่ในดิน
อ้าวหาไม่หาย นึกว่าจะคุณจะหลงทาง
ไม่ได้
อ่าเอาไม้ไปครับเอาไม้ไป
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเปิดแสงก่อนมองไม่เห็น
ยังไม่ได้เอา
เดี๋ยวก่อนดิ
ยังไม่ได้ให้เลย
ขุดนี่อยู่
โอเค
สามทีกว่าแล้วครับ
เดี๋ยวห้านาทีดีกว่าห้านาที
เออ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 เอาแค่สี่นาทีก็พอเอาแค่สี่นาที
เอาเอาเอานี่นี่ไปเอานี่ไปด้วยครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ดินเอาเปล่า
เอา
อ้าว
คุณใช้ skin ผู้หญิงเหรอ
นี่ผู้นี่ผู้หญิงเหรอ
ใช่คุณใช้ skin ผู้หญิง
เดี๋ยวคุณไปใส่ skin ให้ผมหน่อยนะ
เดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมหา
part ต่อไปดับ skin ให้ผมหน่อย
โอเคเดี๋ยวผมใส่ให้ part นี้ก็จะบอกว่าเป็นซีรีส์นะครับผม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นซีรีส์ในการเอาชีวิตรอด
อ้าวแล้วผมใช้ผมใช้มือทำไมเนี่ยไม่ใช้ขวาน
อืม
ก็
โอเคเราได้เข้าโครงบ้านแล้วครับคุณทาย
แล้วเราต้องตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรดีครับ
ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าเออเอาชีวิตรอดในคืนแรก
จัดไปครับ
อืม
กับนักแคสเกมดีกว่าไหมครับเออเนี่ยครับ
ผมได้ผมได้นี่แล้วครับ ผมได้ตะผมได้เตาผิงไฟแล้ว
อะไร แล้วแต่เอาไม้ไปด้วยครับเอาไม้
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไป
สว่างขึ้นเยอะ
คุณขอ pickaxe หน่อยครับ
pickaxe เหรอได้ได้ได้เอา pickaxe ไปอยู่ไหนคุณคุณอยู่ไหน
อ้าว ผมหาชื่อคุณไม่เจอละอ่ะ
อยู่ข้างหลังคุณนะครับ
ผมอยู่ข้างหลังคุณไม่ใช่คุณอยู่
แวบนะเอาเอา pickaxe เอออ้าว โทษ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 ต่อยเฉยเลย
โอ้ยเจ็บ
อ่ะต่อยผมคืนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเดินเดินผ่านเดินผ่าน pickaxe อยู่นี่ อ่า
ผม
อุ้ยตีผมทำไม
โอ้ผมไม่ได้ตั้งใจ sorry
sorry I the I เยอะดูดูดูอะไรวะ
ผมไม่ตัดหินเอ้ยผมเอ้ยผมไม่ขุดหินดีกว่า
ผมจะนี่จะทำท็อตก็คือก็คือเทียนนั่นแหละ
มีที่ขุดหินไหม
มีดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แถวๆนั้นมีหินไหมเดี๋ยวผมไม่ตัดให้
มาดิมาดิแถวนี้มี มาตรงนี้ผมอยู่เลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บของลงใต้ดินก่อน
เรื่องขุดเดี๋ยวขอบอกผมขุดไว้
คุณครับ จบจบจบ part
โอเคค่ะ